กูงงวะ กูโง่ตรงไหนวะ
ส่วนการประชุมครั้งที่สองก็จะไปกันที่ระนองนะครับ คุณธปนี ศรีชัยรายงานจากหนองบัวลำพูครับ
นายกรัฐมนตรีพอใจการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งจัดขึ้นเป็นจังหวัดแรกนะคะโดยที่ประชุมครม.ก็มีการอนุมัติหลายโครงการค่ะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวหนองบัวลำพูนะคะทั้งในเรื่องการท่องเที่ยวการคมนาคมการยกระดับรายได้รวมถึงเรื่องของการถือครองที่ดินค่ะซึ่งชาวหนองบัวลำพูนั้นนะคะมีการถือครองที่ดินสปกมากกว่า เก้าแสนไร่ก็ได้รับประโยชน์จากการออกโฉนดสปกตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน
รัฐบาลเศรษฐาช่วยเหลือประชาชนยากจนด้วยการออกกฎหมายให้สิทธิ์ในที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง กลายเป็นโฉนดซื้อขายได้ระหว่างเกษตรกรด้วยกันประชาชนที่ครอบครอง สิทธิ์ในสปกเกือบทั้งหมดเป็นคนจนคนจนรายได้ต่ำกู้หนี้ยืมสินมีมาทุกรัฐบาลรัฐบาลเปลี่ยนสิทธิ์เป็นโฉนดนี้ก็คือไปเพิ่มทุนอ้าวแล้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 วทุนมันจะอยู่หรือในเมื่อส่วนมากหรืออาจส่วนหนึ่งรายได้ต่ำขาดทุนในอาชีพต้องกู้หนี้อย่างนี้ก็ต้องเอาโฉนดไปขายสิขายแล้วยังไงต่อเดิมมีที่ดินคือมีที่นอนเดิมปลูกผักปลูกพืชเลี้ยงปลาพอมีกิน เมื่อไม่มีที่ดินแล้วจะเหลืออะไรนี่กูงงวะกูโง่ตรงไหนนี่เหตุใดรัฐบาลมุ่งเน้นประนอมหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบเหตุใดไม่หาโอกาสเพิ่มรายได้ให้พวกเขาสำรวจว่าเขามีรายจ่ายที่ควรลดได้หรือไม่เช่นกินเหล้าสูบบุหรี่ติดพนันหรือเปล่าซื้ออะไรที่ไม่ควรซื้อหรือเปล่าถูกหลอกหรือเปล่าเพิ่มรายได้ก็สินค้าเกษตร จะเป็นข้าวจะเป็นผลไม้ ก็ไปเน้นข้าราชการและทีมงานหาทางให้คนทั้งโลกทั้งโลกสนใจกินผลไม้จัดเทศกาลกินฟรีทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนกินไปเรื่อยๆพวกเขาก็อาจจะติดใจขึ้นมาเบื่อขนมปังเบื่อสปาเกตตี้มากินข้าวเบื่อแอปเปิ้ลกินมะม่วงกินเงาะกินชมพู่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อยากกินเราก็ส่งออกได้มากขึ้นแต่การที่รัฐบาลมาให้ทุนเปลี่ยนสิทธิ์เป็นโฉนดอย่างนี้มันหมดตูดหมดตัวได้ไม่ใช่หรือกูแปลกใจว่ากูโง่ตรงไหน